สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคี ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถ้าว่าใคร นะครับถ้าว่าใคร ได้ดูการถ่ายทอดผลออกเนาะ ถ้าพูดแบบไหน <laughs> พูดไม่ถูก นะครับ มันออกผลไปแล้วมันหยุดไปแล้วนะครับ แล้วมันออกมาเดินใหม่แล้วออกผลใหม่เนาะ นะครับ ใครที่ดู ก็น่าจะเห็น ตอนแรกมันออกอะไรนะ 4608 หรือ 4680 นี่แหละนะครับ มันหยุดไปแล้ว นะครับ ผลมันหยุดไปแล้ว แล้วมันก็อยู่พักหนึ่งมันก็เดินใหม่นะครับ ออกผลใหม่นะครับ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะนะครับ อาจจะเป็นการล็อกหรือเปล่า หลบเลขนะครับ แต่ <coughs> ว่ามันออกตามผลเดิมมันก็เข้าเต็มๆเลยชุดเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ออกตัวเดิมเนาะก็เลยหลุดไปนะครับ ผลที่ออกที่มันใช้อยู่ นะครับแนวทางที่ผลออกเนาะออกที่ 23252นะครับ ผลออก 323ผมก็เขียนผิดเนาะ232นะครับ แล้วก็52ซึ่งไปเอาของสามัคคี VIP มาออกเลย ครับเลขเด่นมาด้วยกัน32นะครับ เพราะว่าผลออกรอบแรกมันออกไปแล้วนะครับ46น่าจะเป็น4680นะครับ4680มันก็หยุดนะครับเรา ได้สัก กี่นาทีสัก 3-4 นาทีได้มั้งเนาะผลออกแล้วก็กลับมาเดิน ออกผลใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับแนวทางหลุดนะครับ ก็เขา ถ้าเขาล็อกจริงเขาหลบจริงนะต่อให้เราคำนวณยังไงนะครับ มันก็มีโอกาสที่ จะไม่เข้านะครับ ถ้าเราเขาหลบนะครับตามจริงถ้าว่ามันออก608นะครับก็เข้า3ตัว2ตัวเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่ามันไปออกผลใหม่ผลใหม่ก็คือ23252นะครับ ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดนะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออก 99389 นะครับ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะครับ 99389 นะครับก็เข้าที่3วิ่งโลดเนาะนะครับ ก็สลับกันนะครับนี่ มันมาเอากองสามัคคี V ไปออกนะครับ แนวทางนะครับสลับกัน แต่ยังน้อยก็ยังติดวิ่งรูดนะครับ ติดวิ่งรูด เนี่ย32เอา V ไปออก พอออก89เอาสามัคคีมาออก สลับกัน แต่ทางถ้าว่าใครเล่นนะครับนำไปใช้ถ้าไม่ได้วินก็เล่นไปแค่3ชุดนี้4ชุดนี้เนาะเล่นทั้งสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP เลยนะครับ4ชุด หรือว่าจะเอาเลขเด่นไปวินเอาเลยก็ได้วิน2เลขเด่นใน93ก็มีนะครับ93เลขเด่นมาด้วยกัน32ก็เลขเด่นมาด้วยกัน ครับต่อที่ ลาว VIP เนาะผลออก87708นะครับ877นะครับ08ตัวประกบก็มีแค่เลข0เนาะนะครับตัวเลขเด่นของผมหลุด ให้9มา8นะครับก็ถือว่าหลุดไปนี่ก็คือหลุด นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ต้องขอโทษสมาชิกเนาะสำหรับสามัคคีนะครับแล้วก็ ลาว VIP นะครับหลุดก็เข้าแค่ สามัคคี VIP อย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าท่านได้ตามแนวทางผมแต่ก่อน ช่วงหลังๆนี้ผมไม่ค่อยได้บอกนะครับว่า ระวังแนวทางมันสลับกันนะครับ ครับก็มาลุ้นกันต่อเนาะนะครับก็เมื่อวานนี้ก็น่าเสียดายสำหรับสามัคคี ไปดูคอมเมนต์ หลายๆท่านที่เป็นสมาชิกที่เข้าไปดูถ่ายทอดสดเนาะคอมเมนต์806เต็มๆเลยนะครับแต่ไม่ได้ตังค์ <laughs> เพราะมันออกผลใหม่ เรามาตามกันต่อเนาะนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ วันที่28นะครับ เดือน9 2568 ลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี VIP ครับแล้วก็ ลาว VIP นะครับ ก็3แนวทางเนาะ ก็มาดูสามัคคีนะครับแนวทางผมก็โพสต์ไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะตัวเลขที่ นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีวันนี้ชุดวินนะครับ ได้เลข 12678นะครับ 1 2 6 7 8เลขเด่น ได้เลข1กับเลข2วันนี้ผมเน้นหน้าที่เลข1นะครับ1ก็ระวังเลข7นะครับ ก็จะจับให้ 2ชุดนะครับเน้นในที่1ก็จับไปเลยเนาะ เป็น17แล้วก็18ใครชอบเลข2ก็จับที่เลข2เนาะก็จะเป็น27 28นะครับ6ผมไม่ได้จับแล้วก็จับไล่ก็ได้16 17 18 26 27 28ครับ ส่วน3ตัววันนี้จับให้2ชุดนะครับก็จะเป็น417แล้วก็418ครับตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็น่าจะเป็น417เนาะ417เน้นให้ที่17เลย ส่วน18ก็เป็นตัวรองนะครับ ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมก็วินเอาเลยนะครับวินในชุดวินนี้ไปเลย กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับวันนี้ชุดวิน89672 89672ครับส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ 8 กับ 9 ก็เน้นให้ที่ วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 9 เลข 9 เลข 8 9 เลข 8 เดี๋ยวดูแป๊บ ก็ ต่อไปครับก็เป็นที่เลข 8 เนาะนะครับ 8 จะไปที่ 87 82นะครับใครชอบ 9 ก็จับที่เลข 9 เนาะหรือจับในชุดวินเลยจะเป็น 86 87 82 นะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับจับไปที่ 5 8 7 5 8 2 หรือ 5 2 8 ก็ได้นะครับ 2 8 5 เอาไปตัดเป็นก็ได้เนาะ3ตัว นะครับ ก็3ตัวก็จับที่5 8 7นะครับเน้นในที่เลข8จุดที่ นี่ก็คือ87เนาะไม่ต้องเน้นหรอกเนาะนะครับ2ชุดเองนะครับ ครับต่อที่ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ชุดวินวันนี้ได้เลข 01892นะครับ 01892ส่วนเลขเด่น ได้เลข 0 กับเลข 1ก็จับให้2ชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น 02 แล้วก็ 12 ส่วน3ตัวผมจับให้ที่ 502 แล้วก็ 512 จุดที่น่าเล่นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ เน้นได้ที่เลข 0 ใครชอบ 1 ก็จัดที่ 1 เนาะจะเป็น 18 19 12 นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 28 นะครับเดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ